คือเศร้าแท้
มันอยู่ในสปา
มันมีสปามันหอมดี
มันอยู่ในสปา
อารมณ์สด
เขาจะตื่น
เข้าไป
ต่อ
เออ
เออถามจะคนกินข้าว ใครไปสบายดีบ่ ไปอยู่ โอ้ไอ แค่แล้วพอดีแล้ว
ผู้ใดน่ะ ไหน อันนี้ไผ
เอออยากซื้อแล้ว
วีวี
วีดิ จำได้ปะ เพลงวีเพลงวี
บ่ค่อยได้เอิ้นชื่อ
จื่อแต่หน้าแต่ละจัง
จื่อแต่ว่ามีเมียมีผู้นี้อยู่
แม่นป๊าดเหมือนเดี๋ยวนี้คือหล่อ
ซื้อเลย
ผู้ใดมาเมื่อเช้าน้องบอยก็หล่อหล่อแหมหน้าสดใส อันนี้ก็สดใสคักมื้อนะ
สดใส
ออกกรอบสดใส ไปแต่งตัวไปเบิ่งหมอลำ
ไปเดี๋ยวไปเบิ่งเร็วๆ บ่
เที่ยวชัยภูมิ ยังนี่ไปเพิ่งไปนี่ ไปไหนก็ มื้อไหนจะไปนั่น อ๋อมื้ออื่น
ไปนั่นมื้ออื่นมันไกล
ซ้ำสูง
อ๋อ
จ้าใจเอาอีหลีแม่
ใจเอาตัวนั้นสิไปเอาบุญเนาะ
จ้าใจอีหลี
ตอนนั้นก็พี่เอกวี่ขับซอยเพิ่น
ขี่รถยนต์
ว่าขี่รถไฟเลย มันมาจอดไปเลยมันย่างแวะมานี่ล่ะสิไปได้บัดนี้มันไกล
มันไกลได้200กว่าโล
ให้เศร้าเร็วๆเร็วเศร้าเร็ว
เขาไปหอไป
ครับ
ท่านนี่เกี่ยวถารถเกี่ยวพี่เป๋าถารถเกี่ยวอยู่ ญี่ปุ่นรถเกี่ยวมันบ่มี ต่อคิวเอา ญี่ปุ่นมันต่อคิวเอาเท่านั้นแล้ว เพราะยี่เป๋าบ่ได้มาเด้ถ้าเกี่ยวเขา ย่างเนี่ยแหละแต่ว่าซ้ำขาเข่าก็ ไข้ขึ้นอยู่ ย่างได้แล้วตะกี้ย่างบ่ได้
เอ้ยมื้อนี้ บ่ขาดสายเลย
เออมื้อนี้บ่ขาดสายไปแล้วย้ายไปนี่มัน
คันน้องบอยประเดิมแต่เช้าน่ะมาโลด เดินทางปลอดภัยครับ
เช้าเร็วๆมื้ออื่นมารับคือเรา
ยายมื้ออื่นเจอกันวันนี้เฮา
เจอกันมื้อหน้าห้าง เอาผ้าห่มน้ำนอนไปน้ำ
ไปมันไกล
เอาไปน้ำ อ๋อว่าแล้วเห็นกุญแจ ไปแล้วกุญแจแล้ว
ตัดลงทางมันขวาง
เขาบ่ได้สตาร์ทรถให้เจ้าเขาสิไปเลื่อนรถมื้อนะ
ขี่ไปแล้วขึ้น
บ่แม่นข่อยสิเป็นอันนั้นสัตว์เลื่อนรถสตาร์ทบ่ติด
มันโดนจะจำแล้ว
ไปเดินทางปลอดภัยพุ่นนะ ไปแล้ว